มาวันนี้ก็ เอฟ ซี ขอกันมาเยอะ
สวัสดีครับน้องเอกครับผม
ครับผม
วันนี้ครับผม PP Auto จัดให้แล้วครับผม
ใช่แล้ว
วันนี้นี่เราทะลุฝนมารีวิวเลยนะเนี่ย
ถูกต้องพี่เพื่อ เอฟซีเราทำได้เสมอ
ใช่ไหมน้องนิว เอฟ ซี
ไม่ขอมานี่ผมไม่ทำให้
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
เคเค คนหล่อ
อ่ะ เอฟ ซี บอกว่าขอดูกระบะสองคันนี้หน่อยนะครับเป็น Toyota Prerunner กับ
ครับผม
Toyota Vigo ของเรานั่นเองครับผมสองคันนี้มือเดียวป้ายแดงทั้งคู่เลยน้องเอก
บีโก้ ถูกต้องพี่พี
อ่ะก่อนรับชมคลิปว่าไง
ก็กดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมจะได้ไม่พลาดรถดีๆจากทางเรา PP Auto Car พี่พี
ชื่อช่องว่าไงครับผม
PP Auto Car ทู Channel ผมทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลย
โอ้โหจับมือเลยท่องมาสุดยอดจริง
สคริปต์อยู่ใต้กระเป๋าพี่ธรรมดา
เยี่ยมจริง อ่ะโอเคมาดูกันคันนี้นะครับเป็น Toyota นะครับ Prerunner ยกสูงโรงงานนะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบ นะครับเกียร์ธรรมดาสวยๆเลยครับน้องเอ็กซ์ครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นเครื่อง VN Turbo แล้วด้วยนะครับนี่ครับฝากระโปรงเนี่ยมีรูอากาศแล้วนะครับเป็นตัวท็อป นี่ครับผมโอ้โห รถเนี่ยเรียบร้อยมากๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะคันนี้น้องเอ็กซ์
ใช่
คันนี้เนี่ยไม่มีขนอะไรหนักด้วยนะครับก็เป็นรถเดิมๆนะครับบ้านๆนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับก็ไม่มีการขนหนักแต่อย่างใดนะครับท้ายก็ยังสวยอยู่นะครับ
ใช่
นี่ฮะซ้ายขวาก็ยังเรียบร้อยนะครับแม็กไลเนอร์นะครับยังสวยอยู่อ่ะปิดฝาท้ายหน่อย
ดูสนิท ครับผม
ตัวนี้เป็นตัว E ด้วยนะครับผม
ครับผม
ไม่ใช่ตัว J นะ ตัวนี้เป็น Prerunner ครับยกสูงโรงงานเลยนะครับล้อแม็กยางใหม่ด้วยนะครับ รถสวยครับคันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากคันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับคันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับนี่ฮะโอ้โหฉากนี้สวยๆเลย
สวยอะ
นะครับผม นี่ฮะ Prerunner อ่ะดูภายในหน่อย นี่ครับผม Prerunner สวยๆของเรา ภายในส่งเข้าประกวด
โอ้โห
นะครับ ขอมือสตาร์ทหน่อย
เนียนมากอ่ะ
นี่ฮะ นี่เราสตาร์ทกันไม่ได้นะน้องเอ็กซ์เพราะว่าเราทำงานคนละหน้าที่
ทำไมอ่ะพี่พี
คือคนสตาร์ทต้องเป็นคนสตาร์ทคนหนึ่งครับผม โอ้โหติดเชื้อ เสียงนี่หวานเจี๊ยบภายในส่งเข้าประกวดครับผมสะอาดเอี่ยมเรียมกิฟ
ยอมเลย
ใหม่มากๆเบาะเบอะสะอาดนะครับผมเป็น Open Cab ด้วยนะครับ นี่ครับผมโอ้โห Smart Cab สวยๆของเรานะครับ
ว้าว
รถเดิมอย่างมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ cab หลังก็สะอาด
แอร์เย็นเพลงเพราะครับ
โอ้โห สวยจริงๆนะครับรถเรียบร้อยนะครับอย่างมากๆเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับ คอนโซลคอนโซลสวยสวยสะอาดนะ กระจกปรับไฟฟ้าเป็นตัว E นะจ๊ะ โอ้โหตายแล้ว สะอาดไปไหมครับเนี่ย คอนโซลนะฮะ สวยอะนะครับน้องเอ็กซ์ สวยมากๆนะครับเป็น Open Cab ทั้งคู่เลยนะครับซ้ายขวานะครับนี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โหสวยจริงอ่ะดูห้องเครื่องหน่อย โอ้โห สวยๆก็เลยทีเดียวนะครับผม
วันนี้ไปไวหน่อยพี่พี
ฝนตกจริงๆนะเนี่ยทำไมเล่นไป เดี๋ยวทีมงานเราจะไม่สบายนะครับเนี่ยแล้วก็ทุ่มเทเต็มที่นะฮะสำหรับ เอฟ ซี ของเรานะครับผม รถก็เดิมๆนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ
เรียบร้อยมาก
นี่ครับผมเดิมๆกันเลยทีเดียวแผ่นเพจก็ยังอยู่นะครับ
จริง
อ่ะโอเคคันนี้ไม่มีอะไรมากน้องเอ็ก
ครับผม
เอาไปเลยโปรโมชั่นรับปีใหม่
จัดไป
คันนี้เนี่ยพี่เห็นในเว็บนะต้องมีประมาณสามแสนกว่านะครับแน่นอนเลยปีสองพันสิบนะครับ
ครับผม ขายไหมพี่พีสามแสน
วี เอ็น Turbo ขายสามแสนแล้วไม่ขายฮะ
เท่าไหร่ดีพี่
คันนี้เอาไปเลย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพอน้องเอ็กโอ้โห
ว้าว
ออกรถแค่หนึ่งพันบาท
ต้อนรับท้ายปีต้อนรับท้ายปีกันเลย
อย่างสวยฮะ Prerunner ของเราสองแปดเก้าต้องรีบแล้วจ่าย เอฟ ซี ขอบคุณครับ
อุ้ย
อ่ะน้องเอ็กซ์
ซิ่งเวอร์
เดี๋ยวติดตามต่อ อี พี หน้า
ใช่
โอเคครับผม
ก็เดี๋ยวติดตามต่ออีพีหน้าผมว่ามีคันไหนอะไรอีกไป